มาเถิด สหายแห่งเรา มาที่ตรงนี้ เราจะเอื้อนเอ่ยวจนะ อันสูงส่ง มอบแด่ดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ แห่งสหายข้า สหายเอ่ย เธอทั้งผอง เมื่อใดที่เจ้า ได้เข้าถึงวจนะอันสูงส่งนี้ โดยการเปิดใจเจ้า ให้เข้าถึงวจนะอันสูงส่งนี้ เมื่อนั้นแล้ว เจ้าจะสว่างไสว งดงาม สหายแห่งข้า เมื่อใดที่เจ้าอยู่เพียงลำพัง จงระลึก กับตนเองเอาไว้ว่า พระเจ้า ได้ส่งผู้อื่น เหล่านั้น ออกไปห่างไกลเจ้า เพื่อที่จะให้ยามนี้ มีเพียงตัวเธอ กับพระองค์เท่านั้น ที่เธอจะเข้าถึง ความวิเวกแห่งตน ที่เธอจะเข้าถึงความรู้สึก ที่พระองค์ จะสื่อสาร กับตัวตนแห่งเจ้า หากข้าสามารถ ให้สิ่งหนึ่งสิ่งใด ในชีวิตแก่เจ้าได้ ข้าจักมอบความสามารถ ที่เจ้าจะมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของเจ้า ผ่านดวงตาแห่งข้า เพียงเพื่อที่ว่า เจ้า จะได้ตระหนักชัด ว่าเจ้านั้น มีความพิเศษต่อข้า มากมาย ท่วมท้นเพียงใด ก้าวย่าง ที่สำคัญที่สุด คือก้าวย่าง สู่ใจเจ้านั้นเอง มันเป็นก้าวย่างสำคัญ ที่เจ้านั้น จะมุ่งตรงสู่พระเจ้าผู้เป็นที่รัก สหายแห่งข้า จงมีใจ เปี่ยมไปด้วยความกระหาย ค้นหาไม่รู้วาย โดยไร้การหยุดพัก ให้ปรารถนาอันเงียบงันนั้น ที่ซ่อนเล้น อยู่ภายในเธอนั้น เป็นต้นกำเนิดแห่งวจนะทั้งมวล ที่เธอได้เอื้อนเอ่ยเถิด เธอที่รักทั้งผอง สหายที่รัก แห่งข้า ขอเจ้านั้น จงยอม สยบต่อรัก โดยปราศจากการคิดใดๆ และ มิว่าเจ้าคือผู้ใด หรือเจ้า จักกระทำการสิ่งใด ขอจงอยู่ในรัก สหายแห่งข้า วิญญาณใด มิได้สู้ทนต่ออัคคีและหมู่ควัน วิญญาณนั้นย่อมมิอาจค้นพบความลับ ที่ซ่อนอยู่ สหายแห่งข้า จงค้นหาคำตอบ ภายในคำถามของเธอเองเถิด เจ้าเฝ้าค้นหาวิญญาณแห่งตนอยู่กระนั้นหรือ หากเป็นเช่นนั้นแล้ว ขอเจ้าจงออกจากเรือนจำ ปลีกตนจากกระแสธารนั้นเสีย แล้วเข้าร่วมในสายนาทีที่หลั่งไหล ไปยังมหาสมุทร เจ้าได้ถูกดูดกลืนในโลกใบนี้ ที่เจ้าสรรสร้างให้มันเป็นภาระของตนเรื่อยมา ลอยขึ้นให้เหนือโลกเถิด ยังมีทัศนวิสัย ในอีกรูปแบบหนึ่ง รอเจ้าอยู่เสมอ สหายแห่งข้า มีเพียงส่วนน้อย ที่จักงอกงามในศิราขุคระ จงถูกบดละเอียด และสลายตนลง พืชพันธุ์แห่งพงไพรจึงเจริญเติบโตขึ้นได้ ในทุกหนแห่งที่มีเธอ เธอได้แข็งขืนมาเนิ่นนานนับปี ลองสิ่งใหม่นี้สักหน่อยเถิด นั่นคือการสิโรราบ ต่อดวงวิญญาณแห่งสหายข้า สหายแห่งข้าทั้งหลาย ข้าพเจ้า เป็นปฏิมากร ผู้ปรับร่างสร้างทรงวัตถุในรูปแบบต่างๆในแต่ละขณะ ข้าพเจ้าสร้างสรรค์เทวรูปมากมาย ทว่า ต่อพระพักตร์แห่งพระองค์ ข้าพเจ้า ได้หลอมประติมากรรมทั้งหมดนั้นสลายลงสิ้น ข้าพเจ้าสามารถก่อสร้างรูป ที่เป็นรูปแบบนับร้อย บรรจุจิตวิญญาณเจือลงไปในนั้น แต่ครั้น ข้าได้โยนพระพักตร์ข้าพันประสงค์จะโยนมันทิ้ง เข้ากองเพลิงเสียให้ได้ สหายแห่งข้าวิญญาณของข้าเอ่อท้นไปสู่พระองค์ และได้รับการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เหตุจากวิญญาณน้อยดวงนี้ ได้ซึมซับ เสาวคน จุงใจแห่งพระองค์ท่านและข้า ก็เทิดทูนสิ่งนี้ยิ่งนัก ในทุกหยาดหยดแห่งโลหิตที่รินรัง ได้เล่าแจ้งต่อพระสุธาไปทั่วล่า ว่าตัวข้าได้ประสานรวมกับ พระผู้เป็นที่รัก เมื่อข้าได้มีส่วนร่วมในรักอันยิ่งใหญ่ ในเคหสถานแห่งโคลนตมและวารีนี้ สหายข้าเอ่ย หัวใจของข้าได้หล่นล่วงสู่ซากปรักหักพังทั้งผอง มาเถิดความรักของข้าเข้ามาสู่เคหสถานแห่งนี้ หรือมิเช่นนั้นจงปลดปล่อยข้าให้จากจรไปเสียเถิด เธอที่รัก ความรักคือสะพาน เชื่อมต่อระหว่างเธอกับสรรพสิ่งทั้งมวล ดังนั้นแล้ว สหายข้าทั้งหลายเจ้าจงเป็นความรักเถิด เป็นความเมตตาเถิดเป็นความกรุณาเถิด สิ่งที่พึงปรารถนาคือการยอมจำนน หาใช่ความมุมานะ อันยืดเยื้อไม่ จงเยื้องย่างไปพร้อมความระทมนั้นประหนึ่งสหายผู้ร่วมทางเถิด จงสดับฟังสิ่งที่เขาเอื้อนเอ่ย บางคราความหนาวเหน็บ และความมืดมน แห่งอนาถานของถ้ำลึก อาจเปิดเผยสิ่งที่เราปรารถนาที่สุดให้ปรากฏชัด ก็เป็นได้ สหายข้าเอ่ยหากเธอสวมรองเท้าที่คับแน่น เยื้องย่างข้ามผืนแผ่นดินราบเรียบ เธอนั้น ก็มิอาจสัมผัสถึงอิสระเสรีของสถานที่แห่งนั้นได้ จนกว่าเธอจะปลดเปลื้องรองเท้าคู่นั้นของเธอออกเสียก่อน มันหมายความว่า ขอเธอจงปลดเปลื้อง พันธนาการแห่งความคิด ไปสู่ความจริงแท้ของดวงวิญญาณของเธอนั้น สหายแห่งข้าแสงจันทร์ท่วมท้นทั้งผืนฟ้า จากสุดปลายขอบเวหาไปยังอีกด้านหนึ่งเป็นเช่นนั้นแสงนี้จะทาบทามไปยังห้องของเธอได้มากเพียงไร ก็ล้วนขึ้นอยู่กับบานหน้าต่างในห้องนอนของเธอนั้น มันเป็นเช่นนี้แล้วเธอจึงต้องเปิดหัวใจที่จะยอมรับหรือน้อมรับสิโรราบต่อวจนะอันสูงส่งที่ส่งเข้าไปในจิตวิญญาณของเธอนั้น สหายแห่งข้าเอ่ยเมื่อความเจ็บปวดของข้านำมาซึ่งการบำบัดเยียวยาความต่ำต้อย จึงแปลงร่างเป็นสูงส่ง มิจฉาทิฐิอันนอกรีตแปรเปลี่ยนเป็นศรัทธาในวิญญาณข้าเฉกเช่นวิญญาณหัวใจและร่างกายของข้าซึ่งเคยขวางกั้นบดบังการเดินทางของข้าเอาไว้ บัดนี้กายาแห่งข้าได้ปรับเปลี่ยนเป็นหัวใจของข้า หัวใจของข้านั้นไซก็แปลเปลี่ยนเป็นวิญญาณและยิ่งไปกว่านั้นวิญญาณแห่งข้าได้ผันตนไปเป็นหนึ่งกับพระผู้สร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สหายแห่งข้าเอ่ย พระผู้เป็นที่รักแท้จริงคือพระองค์ผู้เปี่ยมเอกลักษณ์ ผู้เป็นจุดเริ่มต้นและจุดจบแห่งเธอทั้งพ้อง เมื่อเธอได้พบพระองค์แล้วไซ เธอจะได้พบความมุ่งหวัง ที่มันมีความหลงเหลือ อีกต่อไปไม่ได้ และชีวิตของเธอนั้นจะได้พบสัจธรรมจริงแท้ที่เป็นความว่างในดวงวิญญาณแห่งเธอนั้น สหายแห่งข้าทั้งหลาย ในบั้นปลายแห่งชีวิตของข้า เมื่อเหลือลมหายใจเพียงเฮือกหนึ่ง หากพระองค์เสด็จมา ตัวข้าเองจะลุกขึ้นนั่งและขับขานขีตะบูชาต่อหน้าพระองค์ และข้ามิเคยบอกกล่าวต่อเจ้าหรือไร ขอจงอย่าได้ถูกยั่วเย้าให้ลุ่มหลงในโลกอันหลากสีใบนี้ ด้วยข้านั้นเอง คือที่สุดแห่งจิตรกรผู้ละเลงสีสันทั้งมวลแห่งนั้น เธอเองก็เช่นเดียวกัน เมื่อเธอดำรงอยู่ในทุกหนแห่งเธอจักไร้เทสะใด เมื่อเธอดำรงอยู่ในที่ใดสักแห่งเธอจะดำรงอยู่ในเทสะทั้งหมดทั้งมวล สหายแห่งข้าวจนะอันสูงส่งนี้ ขอให้สหายทั้งหลาย อย่าได้วิตกกังวลไปเลยว่าวจนะนี้ จะไม่สามารถแปลเปลี่ยน ชีวิตของสหายได้ สหายแห่งข้าทั้งหลาย ขอให้เจ้าทั้งหลายนั้นเปิดหัวใจ เปิดรับวจนะแห่งข้านี้ เพราะวจนะนี้เป็นวจนะอันสูงส่งต่อดวงวิญญาณ ที่แสนศักดิ์สิทธิ์แห่งสหายข้า ขอจงอย่าได้วิตก หากแสงเทียน ของทั้งโลก จะลิบหรี่และดับมอดลง ผองเราล้วนมีประกายภายในที่พร้อมจะจุดไฟขึ้นใหม่ได้เสมอ สหายแห่งข้าจงจุดไฟในดวงวิญญาณของเจ้าเถิด ไฟแห่งความตระหนักรู้ไฟแห่งความรู้แจ้ง ไฟแห่งความศรัทธาที่เจ้านั้นมีต่อชีวิตของเจ้า สหายแห่งข้า ในที่สุดเมื่อเจ้านั้นประจักษ์ ชัดผ่าน ผืนม่านบังตานั้นไป เพื่อผ่านพบกับสัจจะความจริงแท้ที่มันมีอยู่แล้วไซ เธอจักได้เพียงแต่เอื้อนเอ่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าออกมา นี่หาใช่สิ่งที่ผองเราเคยคิดคำนึงมาก่อนแต่อย่างใดไม่ สิ่งใด ทำร้ายให้เธอเจ็บปวด สหายแห่งข้าจงจำไว้ว่าสิ่งนั้นจักให้พรแก่เธอด้วยเช่นกันเช่นเดียวกัน สิ่งใดที่ทำร้ายให้เธอเจ็บปวด สิ่งนั้นจักให้พรแก่เธอด้วยเช่นกัน ความมืด แห่ง อนัตการคือแสงเทียนของเธอ ขอเธอจงปลดปล่อยสิ่งเบี่ยงเบนทั้งหลายที่ชวนให้ไขว้เขวทั้งมวล จงโอบรับแสงสว่างเอาไว้ และให้แสงนั้นนำทางเธอไปเถิด สหายแห่งข้า เมื่อใดความอ่อนโยนภายใน ค้นพบความเจ็บปวดอันลี้ลับความปวดร้าวนั่นเองจะกระเทาะได้แม้ศิราแก่ง เช่นนั้นแล้วอนิจจาให้ดวงวิญญาณได้ปรากฏชัดขึ้นเถิด สัมผัสความรู้สึก ที่สหายแห่งข้ากำลังรู้สึกอยู่กับชีวิต ไม่มีสิ่งใดเลย ที่สหายแห่งข้าได้ปรุงแต่งขึ้น มันจะดำรงอยู่ในชีวิตของสหาย ได้อย่างต่อเนื่องหรือสืบเนื่องไป ที่สุดแล้วทุกสิ่งล้วนเป็นมายา ในใจของสหายข้า ที่ฟุ้งซ่านจากความคิด ฟุ้งซ่านจากความรู้สึก และความรับรู้ อายตนะของสหายข้านั้น เกิดความฟุ้งซ่านสับสนวกวนวุ่นวายในหัวใจ ก็เพียงเพราะสหายข้า ได้ให้คุณค่ากับมายาการทั้งหลายเหล่านั้น ในใจของเจ้า วางลงเถิดวางลงได้ไหมสหายแห่งข้า เพื่อสหายแห่งข้าทั้งหลายจะค้นพบความสงบเงียบอันแสนอุดมสมบูรณ์ในดวงวิญญาณของเจ้าทั้งหลาย สหายแห่งข้าวจนะแห่งข้านี้ จะเข้าไปปลดเปลื้องพันธนาการแห่งดวงวิญญาณเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้ดวงวิญญาณของเจ้าทั้งหลาย ได้พบดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ในดวงวิญญาณแห่งเจ้าทั้งผอง สหายแห่งข้า ความจริงใจสูงสุด ที่ข้าพเจ้าได้เอื้อนเอ่ยวจนะเป็นความปรารถนาจากหัวใจของข้า สู่หัวใจของเจ้าทั้งผอง เจ้าจะรับรู้ความจริงใจแห่งข้านี้ได้ก็ต่อเมื่อ เจ้าทั้งหลายได้แสดงความจริงใจต่อตัวเจ้าเองสหายแห่งข้าทั้งหลาย เมื่อสหายแห่งข้าทั้งหลายได้แสดงความจริงใจและซื่อสัตย์ต่อตัวเจ้าเองแล้ว เจ้าจะได้เห็นความจริงใจที่เป็นความปรารถนาแห่งข้า ข้าพเจ้าเดินทางรอนแรม โดยที่ข้าพเจ้านั้นก็ปราศจากอัตตา ข้าพเจ้าก็ได้พบความหรรษาอย่างไร้ตัวตนด้วยเหตุที่พระเป็นผู้ที่เป็นที่รัก ได้ทรงปลดปล่อยวิญญาณของข้าพเจ้านี้ให้เกิดเสรี ข้าพเจ้าจึงได้ถือกำเนิดใหม่โดยไร้ซึ่งตัวข้าพเจ้านั่นเอง สหายทั้งผอง เธอที่รักทั้งหลาย เราล้วนเป็นหนึ่งเดียว กับความว่างเราล้วนเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง เมื่อใดที่สหายแห่งข้า ได้ปลดปล่อยหรือปลดเปลื้องพัฒนาการแห่งมายาทางโลกได้แล้ว สหายของข้าทั้งผองนั้น ก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับโลกใบนี้เป็นหนึ่งเดียวกับทุกๆสรรพสิ่ง สหายแห่งข้าจงมองเห็นความว่าง ที่เกิดขึ้นจากรูปในสรรพสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเถิด แล้วสหายแห่งข้า ก็จะได้พบความสงบเงียบและเสรีภาพของดวงวิญญาณแท้จริงในใจของสหายแห่งข้าทั้งหลาย เธอที่รัก สหายแห่งข้า เราต่าง ได้มองหาบุคคล แต่เพียงภาพลักษณ์ภายนอก หรือเพียงวาจา ที่เอ่ยเอื้อน ทว่า เราจับจ้อง เข้าไปยังในหัวใจของเขา เพื่อดูว่า มีความอ่อนน้อมอยู่ในหัวใจของเขาหรือไม่ เหมือนที่สหายแห่งข้านั้นกำลังจ้องมองเข้าไปในหัวใจของตัวเจ้าเอง สหายที่รักแห่งข้า เราต่างเป็นที่รัก ของพระเจ้าของจักรวาลแห่งนี้ จงมองเข้าไปในหัวใจของเจ้าเถิด สหายแห่งข้าทั้งหลาย ดวงวิญญาณของเจ้านั้น งดงาม ประภัสสร วิจิตรและตรึงใจเสมอ หัวใจของข้านั้น คือศิษย์แห่งพระองค์มันศึกษาเล่าเรียนความรัก เฉกเช่นรัตติกาล ที่เฝ้าคอยทวารแห่งอรุณรุ่ง เทสะใดที่ข้าพเจ้าได้เคยไปเยือนล้วนเกิดขึ้นจากการนำพาโดยโฉมหน้าแห่งรัก เนื่องด้วยน้ำมันใดๆต่างไหลหลั่ง ไปยังเปลวอัคคีที่มันป้อนเชื้อไปสู่เช่นกัน สหายแห่งข้าความสว่างไสวในตัวเจ้านั้นเป็นความสว่างไสว ที่แสนงดงามสุดแสนจะเอื้อนเอ่ยวจนะใดมาเปรียบเปรยได้ สหายเอ่ย วจนะแห่งข้าพเจ้านี้ เป็นวจนะอันสูงส่งยิ่งนัก จงใช้หัวใจของเจ้า ฟังวจนะจากข้าเถิด เพราะหัวใจของเจ้า เข้าใจวจนะแห่งข้าได้ดี มากไปกว่าความคิด ความรับรู้ และความรู้สึกของเจ้า จะเข้าถึงได้ สหายแห่งข้า ความจริงใจที่มีต่อข้านี้ ข้าพเจ้าซาบซึ้งในความรักนั้น เหนือยิ่งสิ่งใด ข้าพเจ้าสัมผัสได้ ถึงหัวใจแห่งความรัก ของสหายแห่งข้า มันงดงาม มันจริงใจ มันบริสุทธิ์ สู่จิตวิญญาณแห่งข้า มันท่วมท้นและหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว จนข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะหยุดนิ่ง หรือไม่เอื้อนเอ่ยวจนะที่เป็นแสงสว่างคืนสู่ดวงวิญญาณแห่งความรักของเจ้าได้เลย สหายแห่งข้า ข้ารู้สึก ซาบซึ้ง ต่อความรัก ที่แสนงดงามในดวงใจของเจ้า สู่จิตวิญญาณแห่งข้า ข้าพเจ้าจะนิ่งเฉยต่อความรักนั้นได้เช่นไรเล่า วจนะแห่งข้าจึงต้องกลั่นกรองออกจากหัวใจแห่งข้า จึงเป็นวจนะ อันแสนวิจิตร ที่จะเข้าไปสู่ความงดงามแห่งจิตวิญญาณของเจ้าทั้งหลาย สหายแห่งความรักของข้าพเจ้าทั้งหลาย ความจริงใจที่มีต่อกันนั้น มันงดงามเหนือยิ่งสิ่งใด มันเป็นความรัก ที่ไร้ซึ่งข้อแม้และเงื่อนไขใดๆ เมื่อข้าพเจ้าได้เข้าสู่ห้วงอบายแห่งความรัก ข้าพเจ้าจึงได้พบเห็น มหันนบแห่งความสุข เป็นมหันนบ แห่งความเสรีภาพในดวงวิญญาณของข้า ซึ่งมันสถิตอยู่ในดวงวิญญาณของเจ้าทั้งหลาย สหายซึ่งเป็นที่รักของข้า เจ้าทั้งหลายก็เช่นกัน ความรักแห่งข้านี้ก็เป็นความรัก ที่ทำให้เจ้าทั้งหลายจะได้ค้นพบตัวตนแห่งเจ้า จะได้ค้นพบดวงวิญญาณแห่งเจ้ามันงดงามอยู่ในใจเจ้า เปรียบได้ดัง วจนะหนึ่งของข้าพเจ้านี้เป็นหนึ่งหยดน้ำ ที่หยดลงบนมหาสมุทรแห่งเจ้านั้น มันจะหลอมรวมกับความเป็นอนุภาคของดวงวิญญาณเจ้า มันจะไหลซาบซ่าน เข้าไปสู่อนุภาคแห่งชีวิตของเจ้า จงใช้หัวใจฟังข้าเถิด สหายแห่งข้า เพราะมีแต่ใจเจ้าเท่านั้น ที่จะรู้ว่าวจนะแห่งเรานี้ สูงส่งเพียงใด ความปวดร้าว ที่เธอรู้สึกนั้น คือสารพัน ที่ผู้ส่งสาร ได้ส่งถึงเธอนั้น จงตั้งใจสดับฟังเถิด เธอจำต้องยอมสลายหัวใจของเธออยู่เช่นนั้น จนกว่ามันจะเปิดตัวเองขึ้นอย่างแท้จริง ความกตัญญูรู้คุณ เปรียบเสมือนไวน์รสเลิศแห่งวิญญาณ จงดื่มด่ำสัมผัสนั้นต่อเนื่องไปอย่างเมามาย เธอจะค้นพบ ความจริงแท้ ที่เป็นแสงสว่าง ในหัวใจแห่งเจ้า เมื่อนั้นเธอจะพบหนทางกลับคืนสู่บ้าน ยิ่งเธอเงียบได้มากเท่าไหร่ เธอจักสามารถ ได้ยินชัดเจนขึ้นเท่านั้น มีเพียงความเงียบ ที่มอบคำตอบ ให้กับเธอได้ ความงาม ที่เธอประจักษ์ในตัวฉัน มันคือความงามที่เป็นเงาสะท้อน ตัวตนแห่งเธอเอง หากเธอเห็นความงาม ในวจนะแห่งฉัน เธอได้เห็นความงาม ในชีวิตของเธอแล้ว บนโลกนี้มีการดึงดูดของสรรพสิ่งต่อบางสิ่งเสมอ สิ่งใดร้อนดังอัคคีเพลิง ย่อมดึงดูด สิ่งที่คุโชนดังเปลวเพลิงเช่นเดียวกัน สิ่งใดสว่างดังแสง ย่อมดึงดูดสิ่งที่เปล่งแสงเฉกเช่นกัน เป็นการพบเจอกันระหว่างเธอและฉัน ที่เป็นสหาย เมื่อสหายนั้น ต้องการค้นพบแสงสว่าง เราจะเป็นแสงสว่าง ให้กับสหาย เมื่อสหายพบเจอความมืดบอด เราจะส่องทาง ด้วยความสว่าง แม้ว่ามันลิบหลีในตัวข้า แก่เส้นทางของเจ้านั้น เจ้าคงเห็นความรัก จากหัวใจของข้า หากผู้คนบนโลกนี้เข้าใจเธอผิดเพี้ยนไป ก็ขอเธออย่าได้วิตกกังวลไป ที่พวกเขาได้ยินเสียงนั้น คือซุ้มเสียงของเธอ แต่สิ่งที่ล่วงผ่านจิตใจของพวกเขานั้น มันเป็นเพียงความนึกคิดของพวกเขาเองที่รู้สึกต่อเธอ หาใช่ตัวตนแห่งเธอไม่ สหายแห่งข้าความจริงสูงสุด ข้าพเจ้า หาได้เป็นสาวกแห่งศาสนาใดไม่